วันนี้จะมาปรับใช้สกิลของอันโตนิโอใน rank ครับ ใน rank เนี่ยผมไม่เคยเห็นคนใช้เลยนะ ไม่ค่อยเห็นคนใช้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านักแข่งใช้ในการแข่งขันกันเยอะมากๆนะสำหรับสกิลนี้ แสดงว่าสกิลนี้ก็มีของมีดีอยู่เหมือนกันครับ ก็เลยมาปรับใช้ใน rank นะครับ ถ้าเราจะไปตั้งตามนักแข่งเนี่ย นักแข่งเขาใช้ในการแข่งขัน เรามาใช้ใน rank นะครับ ก็มันแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะ ก็เลยปรับมาได้นะครับ เป็นคอมโบสกิลเซตนี้ครับ อันโตนิโอทัศยะ ลูโกยต้า แล้วก็โซเนีย ถ้าเรามีลูกกวยต้านะครับ เราสังหารศัตรูได้ สอง ตัว เราก็จะมีเลือด สองร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับผม บวกแผ่นเกราะเป็น สองร้อยแปดสิบ หน่วย บวกกับเกราะของอันโตนิโออีก สี่สิบ หน่วยเป็น สามร้อยยี่สิบ หน่วยครับ สามร้อยยี่สิบ หน่วยถ้าเราวัดกับศัตรูนะคุณผู้ชมยังไงเราก็ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเรามีค่าป้องกัน damage นะครับได้สูงกว่าศัตรูครับคุณผู้ชมเลือด สามร้อยยี่สิบ ถ้าเรายังแพ้อีกนะครับก็ยังมีโซเนียคอยเด้งอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าหน่วยนะครับคุณผู้ชมแพ้ก็ให้มันรู้ไปนะฮะคือแบบเซตนี้เป็นเซตที่ถึกมากๆนะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นใน rank ให้ดูก็แล้วกันนะครับนักแข่งเขาใช้กันเยอะนะก็ไม่อยากจะทิ้งไปนะครับสำหรับสกิลของอันโตนิโอมันต้องมีของมีดีอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ใน rank ได้ผลไหมนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับแหมช่วงนี้ จี เอ็ม เอาของมาขายเยอะมากเป็นกิจกรรมใหม่นะครับไม่รู้กิจกรรมอะไรแหละแต่ถ้าทุกคนนะครับต้องการไอเทมตัวไหนไม่รู้จะเติมร้านไหนดีนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้าน PowerPay นะครับร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพเปิดให้บริการมาแล้วกว่า เจ็ด ปีนะครับเติมถูกกว่าเติมเองเติมง่ายเติมไวด้วยนะครับที่สำคัญเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับคุณผู้ชมถ้าใครต้องการจะเติม add ไลน์ไปได้เลยครับ แอท PowerPay นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมแล้วก็ตอนที่ทุกคนเติมเนี่ยอย่าลืมใส่สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผมผมจะได้มีผลงานนะฮะ มาครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับสกิลของอันโตนิโอนะฮะมาปรับคอมโบใช้ใน rank ครับใน rank เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนใช้อันโตนิโอเลยนะแต่ว่านักแข่งผมเห็นใช้ในการแข่งขันกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่นิยมเท่าโซเนียอาจจะไม่นิยมเท่าซานีนะครับแต่ว่าสกิลตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกับซานีเลยนะครับอาจจะมีค่าป้องกันน้อยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยคือไม่ต้องกดใช้สกิลกดนะครับถึงเกราะจะขึ้นเหมือนซานีนะฮะอันนี้มันขึ้นให้ตลอดเลยขึ้นให้ทั้งเกมเลยนะครับค่าป้องกันสี่สิบหน่วยนะครับผมโอ้โหแล้วเราโดดไม่ถึงค่ายกักกันว่ะคุณผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวฟาร์มตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับทำไมนักแข่งถึงหันมาใช้สกิลนี้ผมมองว่านักแข่งอ่ะฝีมือเขาใกล้เคียงกันนะคุณผู้ชมเกราะใครมากกว่าเลือดใครเยอะกว่าเนี่ยสามารถตัดสินแพ้ชนะได้เลยนะแล้วอันโตนิโอเนี่ยเกราะมากกว่าสี่สิบนะครับอาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะครับแต่จริงๆก็สามารถพลิก
Okay. Okay.
fight ได้เลยนะทุกคนนะมันพลิกนิดเดียวเล่นไงแล้วล่วงไปหนึ่งนิดเดียวจริงๆแป๊บเดียวตาย โอ้ยโอ้ยเสียงอะไรโอ้ ใจเย็นเพื่อน จะดาวนะน่ะ ผมตามครับ ได้โอ้โหแล้วเพื่อนตายไปสอง มันได้อะไรแดงๆฟาร์มาส แต่ขอใช้ เอ็ม โฟร์ แล้วกันฟาร์มาสผมเล่นไม่ค่อยเป็นแต่อยากเล่นนะมันยิงโหดอยู่นะฟาร์มาสผมใช้นิ้วชี้ยิงไงทุกคน มันไม่ค่อยเร็ว มันตายไปสองแต่เรามีห้าร้อยเหรียญชุบได้คนเดียวนะครับผม นี่ไงปืนสลิงมา ถ้ามีปืนสลิงค่อยกล้าไปหน่อยทุกคนวันนี้เราก็มากับคอมโบอันเตโดโซเนียแล้วก็อะไรวะลูกกวยต้านะครับคือถึกไม่พออ่ะมีเลือดของโซเนียคอยเด้งด้วยอ่ะแม่งโคตรโกงนะเซตนี้ไปเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนครับ ชุบได้คนเดียวอ่ะขาดร้อยเดียวอ่ะมาโดนก่อนครับไม่รู้มันยังอยู่หรือเปล่านะคุณผู้ชมตรงนี้ไม่น่ามี เว้ยนี่ไงผมเจอมาละข้างล่างเรา
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยมันขึ้นมา ปึ๊บ เออมาดิโอ้โห เฮ้ยลูกซองระยะใกล้ใจหายแวบเลยพอมันยิงลูกซองออกมาแม่งลูกซองระยะใกล้ๆมันน่าหวาดเสียวนะทุกคนนะอย่าไปบวกกับมันเลยนะครับ ผมใช้เลยแล้วกันลูกซอง ไปเดี๋ยวเราซื้อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยซื้อชิปอะ เพื่อนเรางัดอยู่ เอาเอาเอาหันในจอไม่ไปเอ้า โอ้ยโทรศัพท์อะไรครับเนี่ย เพื่อนเราดาวไปหนึ่งครับ มันล่วงดาวหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนอะ ใช่ปะ เมื่อ <laughs> กี้ไม่ได้ดู มันดาวก่อนล่วงลงมาหรือว่ามันล่วงแล้วมันดาว หายละ เอ้าอะไรเนี่ยเพื่อน เอ้า เหี้ยละเอาไม่รู้มีกี่ตัวนะ เอ้าไปไหนอะเอาแล้วเราอ้อมทำไมอยู่นี่ วืด เอ้าเออมาดิ แม่งถึกไม่พอมีโซเนียเด้งด้วยผมบอกแล้ว อยู่ก่อนครับยกขึ้นบนก่อน ลูกกวยต้าถ้ารวมกันเลือดเป็นสองร้อยห้าสิบถ้ามีถ้ามีแผ่นเกาะด้วยสองร้อยแปดสิบนะแถมยังมีโซเนียเด้งอีกร้อยเจ็ดสิบอะทุกคนคิดดูดิ โกงอยู่นะเซตนี้เฮ้ย ก็มาดิวัยรุ่น มาดิหัวลั่นผู้เยี่ยมโฟเอาเรื่องเหมือนกันนะแบบเนี้ย ลากหัวง่ายอยู่ครับ
Quadra kill.
มีเท้าหนึ่งทุกคน สั่นอยู่ฝั่งนี้ปะ มันเชียงอยู่ฝั่งนี้ นี่ไง นี่ไงตายไปเฮ้ยดิขอเองนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราก็อยู่ใกล้ๆเรา อยากลงมาฟาร์มเนี่ยเพื่อนศพจริงจังเลยเราฆ่าไว้ให้แล้ว airdrop มาเสิร์ฟอีกต่างหาก เฮ้ยเรามีตัวชุบอะข้างหน้าเราเลยชุบเสร็จแล้วด้วย ชุบเสร็จแล้วด้วยครับ เอามันล้มเหรอ อ๋อมันมีตัวยิงมันเฮ้ยมันติดโซเนียปะ ไม่ติดโซเนียได้ไงดาวหนึ่ง ดานครับเอ้ยมีตัว ฟึบ ดาว
Unstoppable!
ตัวอยู่ไหน
Rampage!
ใจเย็นเพื่อน ชาร์จเลย มาดิ ใกล้ๆเนี่ยลูกซองแม่งแม่งโหดกว่าอยู่แล้ว <laughs> ลูกซองแม่งโกงนะเนี่ยใกล้ๆนะครับผม ยิ่งเป็นโถก้อนนี่แบบปึ้ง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 สองจุดเท่านั้นแหละ
Killing spree!
ดาวแปดคิวเข้าไปแล้วครับ แต่ว่าเกาะเราแหกเหมือนกัน ไม่มีเกาะก็ไม่ค่อยมั่นใจในการเดินเหมือนกันนะ สามนะครับ แล้วก็ชิปอัพ เอ็ม โฟร์ สี่ เอ้ย เอ็ม โฟร์ สาม นะครับ เข้าวง
เข้าวงเร็ว
บนแมปยี่สิบหกคนครับ ได้มาแปดคิวนะตอนนี้ เฮ้ย ผมมา อือทำไมไม่เข้าหัวรัวๆวะ เข้าหัวสามสิบหกไอ้บ้าเอ้ย เบากว่ากอซ่าเบากว่า เอ เค อีกนะ กอซ่า เอ เค ยิงตัว นะครับนี่อ่ะ ปึ๊บโอ้ย มาดิ เอาก่อนแป๊บนึง
Killing spree!
อุ้ยชิบหายไม่ทันละ ยังมียิงอยู่นะฝั่งขวาแป๊บนึง เอาครบสี่ก่อน ครบสองแม่งไม่ไม่แรงเลยอ่ะ โอเคได้ก็สามครับ แป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปชุบ มันมียิงกันข้างในนู้นนะแต่ว่าวงบีบไปฝั่งนู้น อุ้ยได้เกาะสี่ได้แผ่นเกาะด้วย ก็โคตรถึกเลยดิแบบเนี้ย เลือดเยอะไม่พอ แม่งถึกอีกต่างหากนะครับผม เพื่อนบอกไม่ฟังบอกให้เข้าวงก่อน นั่นไง พูดไม่ฟัง บอกให้เข้าวงก่อนวิ่งดุยดุยไปเราก็ต้องโคบดิทีนี้ เรียบร้อย ไม่เชื่อหัวไอ้เรือง แต่ว่าตัวขวาที่มันยิงเพื่อนเราเนี่ย เราขอเอาก่อนในบ้านนี่ไง อยู่นี่ไงโคตรเจ็บ อารมณ์ครับ เอโฟมันรวยอยู่แล้วไอ้น้อง ไปไหน เจ็บนะ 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 โคตรเจ็บนะ อืม มาดิ รัวด้วยนะครับผม งัดหัวง่ายด้วย แต่ว่ายิงหัวโคตรเบา <laughs> มันเป็นอะไรเนี่ย เอ็ม สี่ แต่เป็นปืนที่น่าเล่นเลยนะทุกคน มันยิงนิ่งนะครับ ยิงโดนเกือบทุกนัดอะทุกคน ถ้าศัตรูไม่วิ่งนะ ไปไปเกิดซะ มันมีเสียงซ้ายปะ ผมว่าป้อมนู้นแน่เลย แต่ว่าเล่นอย่างนี้ไม่ได้ว่ะ ไม่เสี่ยงเล่นทุกคน เดี๋ยวหัวแตกไม่รู้ตัว มีวอลข้างหลัง แต่ไม่มีสั่นไม่มีเสียงเท้านะครับ เสียงปืน ว้าว ว้าว ใจเย็นเพื่อน โอ้โห นี่ไง แล้วเราวิ่งมามันไม่ยิงเราวะ เพิ่งลงมาเหรอ เรายิงแบบนี้ก็หัวแตกไปดิ
Killing spree!
ตาย มีสั่นมา
พบศัตรูแล้ว
นี่ไง เออเต็มหัว ตามก่อนครับ
Spree.
มีปะหมดหรือยังวะเรายิงตายไปตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ ไม่เหลือตัวหนึ่งหรือเปล่า นี่ไง เออ
Spree.
มาดิ เจ็ดคนสุดท้ายอุ้ยชิบหาย อู้ไม่ทันเพื่อนโทษทีผมเจอ
Okay.
ดาวหนึ่งอันนี้ ทำไม่ได้อีกตัว อีกตัวอยู่นี่ หืมถ้าดาวนะผมขึ้นเลยอะ ทำไม่ได้อะแล้ววงอยู่หน้าเราปะ มันต้องลงมาดีแบบเนี้ยใช่ปะ
Killing spree.
สวยแต่เราดักมันตรงนี้แหละ มันต้องลงมาก่อนแน่นอนเหลือสามคนครับอย่าบอกนะตีเดียวกันอย่าบอกนะ ไม่นะพวก <laughs> ตีเดียวกันแล้วจบแม่งโล่งขนาดนี้ อุ้ยใจเย็นเพื่อน มันยาแป๊บ เฮ้ย แม่งถล่มผมว่าแล้วไง ใจเย็น ไอ้วอลยังยิ่งมีน้อยๆอยู่ จิบหายละทุกคนผมโดน เอออยู่ได้ ปัญญาแป๊บ โอเค มานี่ถล่มมานี่มีอะไรก็ถล่มมา มาชาร์จผมตัวหนึ่ง มันปืนอะไรวะไอ้มกศูนย์บอกวะ ใจเย็น ห้าวนะก่อฮะ อ้าว ซ้ำเอาไอ้วอก่อน โอ้โหแล้วโซเนียเด้ง โอ้โหผมจะซ้ำเอาไอ้วอไงไอ้วอมันหมดอะ แม่ถ้ามีที่กำบังให้หน่อยนะหมดตี้พวกนี้ผมบอกเลย ล่มอยู่นั่นแหละ <laughs> โอ้โห แล้วดูเพื่อนเดอะแบกของแท้เพื่อนเนี่ยศูนย์คิวศูนย์คิวเจริญเจริญ โอเคครับคุณผู้ชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับผม